สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่าน พบกับการรีวิวสินค้าของค่ายพระอาทิตย์อีกครั้ง สินค้าที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นกระเป๋าไก่ต่อนะครับ มารับชมรายละเอียดกันได้เลยครับ ครับ เป็นผ้าลายพรางนะครับ เสริมด้วยเหล็กครับ ตัวนี้โครงการทรงด้วยเหล็กนะครับ ซับในให้ให้นะครับ ตัวนี้ ซับในเจาะรูระบายอากาศให้เรียบร้อยนะครับ มีซิปด้านบนครับ เปิดช่องเปิดไก่ใส่ด้านบนนะครับ แล้วก็ช่อง เอาไก่ออกสามารถเอาออกด้านหน้าได้เลยนะครับ ตัวนี้จะ ซับพื้นให้นะครับ แข็งหนาๆเลยนะครับ ตัวนี้ด้านล่างนะครับ แล้วก็มี ตัวปิดเปิด ตรงนี้นะครับ หน้าไก่นะครับ ด้านหน้าไก่นะ ด้านหน้ากระเป๋าตรงนี้นะครับ ครับทรงสวยนะครับ มีพร้อมช่องใส่ หลักไก่นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ สำหรับท่านท่านที่สนใจสินค้าของสามารถติดต่อที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม สาม หนึ่ง แปด แปด นะครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สามารถ ติดต่อมาทาง Facebook ไก่ต่อพระอาทิตย์ได้นะครับ และสามารถชมสินค้าได้ที่เพจคืนไก่คืนนกและอุปกรณ์คืนต่างๆค่ายพระอาทิตย์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ